Josie in USA ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียเช่นเคยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ เป็นบรรยากาศที่โจซีเก็บไว้ เก็บบรรยากาศไว้เมื่อตอนอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่ ไปหาหมอค่ะ ขออภัยที่หายไปนานนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้โจซีก็ มีไปขายของงานบุญปีใหม่นะคะเพื่อนๆ ก็จะยุ่งๆ เพราะว่าต้องเตรียมของคนเดียว แล้วก็ ไม่ใช่คนเดียว สามีก็ไปทำงานแล้วก็หลังกลับเลิกงานมาก็มาช่วยเตรียมของ ก็ช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆ เป็นบรรยากาศที่ไปหาหมอ เอ่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย คือเป็นปกติอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆที่จุสีกับแฟนเนี่ย จะเที่ยวเข้าเที่ยวออกโรงพยาบาล มากกว่าไป shopping mall อีกนะคะ เพราะว่า พวกเราสองคนเนี่ยก็ จะไม่ค่อยสบายกันอยู่แล้วนะคะ เพื่อนนี่คือเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ พวกเราใช้ชีวิตกันแบบมีสติ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าง อย่างระมัดระวัง แล้วก็รู้จักเตรียมการนู่นนี่นั่นนะ อย่างสามีเนี่ยก็ก่อนที่จะมาเจอจุสีได้ปีหนึ่งนะคะ แกได้รับการผ่าตัดสมองครั้งใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งคุณหมอที่นี่ก็ บอกแกว่า โอกาสที่จะมีชีวิตรอดนี่ก็ ห้าสิบห้าสิบ แล้วก็ไม่การันตีว่าแก หลังจากผ่าตัดมาได้แกจะมีอายุได้ยาวนานเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้แฟนเก่าของสามีนะเป็นคู่หมั้นนะคะ เขาได้เลิกลาไปนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่อยากจะได้ สามีที่พิการแล้วก็ เอ่อ ไม่รู้จะอยู่กับเขานานเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ พอเขาเลิกไปสรุปว่าสามีโจซีไม่ได้พิการนะคะเพื่อนๆ <laughs> แกไม่ได้กินเงินคนพิการที่นี่นะคะ ยังทำงานปกตินะ แล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่แกไม่เคยนอนหลับเลย หลังจากผ่าตัดนะคะ จน จนมาเจอโจซีนะคะ เพื่อนๆเชื่อไหม ก่อนที่แกจะนอนทุกครั้งอ่ะ เป็นปีๆอ่ะ แกผ่าตัดมา แกกินต้องกินยานอนหลับ จะทำให้การนอนหลับของแกง่ายขึ้นนี่ เอ่อ แกหลับไม่ได้เลย หลังจากที่มาเจอโจซีโจซีช่วยคุยนู่นนี่นั่น ตลกโฮฮาอะไรเงี้ย คุยกันจนแกเลิกยานอนหลับได้นะเพื่อนๆ จนทุกวันนี้นะ แต่บีนี่หลับง่ายกว่าโจซี โจซีเนี่ยจะต้องกินยานอนหลับ ไม่ได้ อะไรเลย <laughs> จริง ทุกโจซีเป็นคนหลับยากตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วนะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ได้กินยานอนหลับนะคะ โจซีใช้ ธรรมะช่วยนะคะ ทุกวันนี้ ทำงานหนักๆแล้วก็ พุทโธธัมโมเนี่ยมันก็หลับได้ อือฮึ ทุกวันนี้ตาบีนะแค่เอนหัวลง อาจจะเป็นเพราะว่า ด้วยความสบายใจด้วยมั้งคะเพื่อนๆ เพราะว่า แกไม่ได้หวาดระแวงว่า เอ่อ คนอยู่ข้างๆเนาะ ตั้งแต่รู้จักโจซีก็รวมๆก็น่าจะยี่สิบปีแล้วนะเพื่อนๆแต่งงานก็สิบสี่ปีแล้ว แกก็ เอ่อ รู้สึกสบายใจว่าเราไม่ได้ ทำอะไรอย่างทะเลาะกันอะไรเงี้ยโจซีไม่เคยกับแฟนนี่ไม่เคยปล่อยให้ข้ามคืนเลยนะคะ เราจะต้องเคลียร์ใจว่าจะต้องเอายังไง จะเลิกกันหรือว่าจะสร้างชีวิตด้วยกันต่อ จะอยู่ด้วยกัน ดูแลกันแบบนี้ไหมหรือว่าจะต้องแยกทางอะไรเงี้ย คือให้มันจบในวันนั้นเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ด้วยความที่พวกเราป่วยบ่อย แล้วก็ เคยผ่านความเป็นความตายมาแล้วอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ความตายนี่เป็นเรื่องปกตินะเพื่อนๆบ้านโจซีนี่คุยกันเรื่องความตายนี่เป็นเรื่องปกติมาก แล้วก็อยู่ที่ความเข้าใจนะคะเพื่อนๆเพราะว่า อย่างล่าสุดเมื่อคืนนี้สามีก็บอกว่า ถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่แล้ว ฉันตายไปแล้วอะไรเงี้ย สิ่งที่เธอควรทำคืออะไรอะไรเงี้ยก็บอกว่าไปเอาเงินประกันตรงนี้นะ พี่ทำประกันไว้ให้ แกก็ทำไว้หลายที่ แล้วก็มีทั้งประกันงาน มีเงินจำนวนเท่าไหร่อะไรเงี้ย แกก็บอกว่า แล้วก็ เงินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เอกสารอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะอะไรเงี้ย คือแกบอกตลอดนะเพื่อนๆ แต่ว่าโจซีไม่เคยตั้งใจฟังนะ เพราะว่าคิดว่า เราไม่ได้อยากได้ เราไม่ได้สนใจ แล้วก็ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะเนาะ อืม แต่เมื่อคืน ไม่รู้ยังไง ตั้งใจฟัง แกบอกว่า ถ้าแกไม่อยู่แล้วอ่ะ น้องกับลูกอ่ะ ไม่ ไม่ต้อง ไม่ ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องลำบากเลย คือเดี๋ยวบอก ชอบบอกแกว่า ห้ามทิ้งฉันไปนะ ห้ามตายก่อนฉัน ถ้าเธอตายก่อนฉัน ฉันจะทิ้งหนี้ทิ้งสินทิ้งให้ฉันลำบากนะ ฉันจะเยี่ยวใส่กระดูกเธอ จะกระดูกเธอมา ฉันจะนั่งเยี่ยวใส่เลย ฉันก็จะแช่งเธอด้วยเลย เธอสีบอกแกอย่างนี้ตลอดเลยนะเพื่อน แกบอกว่า แล้วทีนี้แกบอกว่า เงิน ที่แกสร้างไว้อะ งานในงานแก งานที่แกทำตั้งแต่แกจำความได้อะ ทำงานเสียภาษีมา จุสีกับลูกเนี่ยจะได้จนกว่าลูกจะอายุสิบแปดนะ ก็คือ แสนกว่าบาทกับสองแสนน่ะ ก็คือใช้ทุกเดือนทุกเดือนน่ะ เออ แกบอกว่ามันมีเงินตรงนี้แล้วบ้านก็ ไม่ต้องห่วง บ้านเวลาแกเสียชีวิตบ้านก็จะได้รับการ เอ่อ จ่ายหมด คือไม่ต้องมีหนี้บ้าน ไม่มีหนี้อะไรอีกแล้วอะไรเงี้ย แกบอกไปเอาเงินตรงนี้นะ เงินนะ เออ เจสซี่ก็บอกว่า ก็บอกแกเหมือนกันว่า ถ้า ถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้ว เออ สมบัติที่เมืองไทยที่พ่อจะให้ แล้วก็สมบัติที่เราสร้างกันไว้อะ ก็พาลูกไปเอานะอะไรเงี้ย อืม ยังไงพ่อก็เตรียม เอกสารไว้ให้อยู่แล้วอะไรเงี้ย พี่สาวก็ คือทุกคนไม่ทิ้งหลานอยู่แล้วอะไรเงี้ย ต้องพาลูกไปเอานะอะไรเงี้ย อืม เจสซี่ก็บอกแกอย่างงี้นะเพื่อนๆ นี่ แล้ว แล้ว เมื่อคืนแกบอกว่า เออ โจสีถามเนาะแล้ว โจสีเข้าใจมาตลอดว่าแกเซ็นให้เป็นชื่อลูกนะ แต่แกบอกว่า เออ เงินทุกอย่างอะ แกเซ็นให้เป็นชื่อเมียนะเป็นชื่อเป็นชื่อของโจสีนะอะไรเงี้ยแล้วก็ ลูกเป็นคนที่สองอะไรเงี้ย อือฮึ เมื่อก่อนแกเซ็นให้เป็นชื่อแม่แกด้วยนะทุกคน เมื่อก่อนนะแกเซ็นแล้วแล้ว แกคง เห็นว่าแม่แม่ ไม่ได้ไม่ได้เซ็นไม่ได้ให้อะไรเลย แม่ของแกนะ ไม่ได้ให้อะไรแกเลยแล้วก็ เออไม่ได้นึกถึงลูกไม่ได้ถึงนึกถึงเมียเลยอะไรเงี้ยแกก็เลย ไปเปลี่ยนนะมั้งตั้งแต่มีลูกแกไปเปลี่ยนนะแกคงรู้แล้วอ่ะแม่ เออว่าลูกกับเมียนี่ไม่มีที่พึ่งอะเนาะ อันนี้อยู่สิไม่เคยขอให้แฟนไปเปลี่ยนเลยเป็นชื่อของตัวเองเลยนะเพื่อนๆไม่เคยคุย ว่าเออ ทำไมเธอไม่ให้อันนี้ฉันทำไมเธอต้องให้อันนี้ฉันเพราะว่าที่แกสร้างไว้ให้น่ะสมบัติที่สามีสร้างอ่ะ มันเยอะมากเลยนะทุกคน สำหรับจูสีนะ คิดว่ามันเยอะมากแล้วก็ ทั้งชีวิต ในการถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้แกไม่อยู่แล้ว จูสีไม่ต้องไม่ต้องเดือดร้อนไปแต่งงานใหม่แล้วก็ ไม่ต้องเดือดร้อนทำงานอะไรเลยนะ สามีสร้างไว้ ไม่น่าเชื่อว่าจากคนที่แต่งงานกันใหม่ๆอ่ะ แกไม่มีอะไรเลยนะเพื่อนๆ เมื่อก่อนนะไม่มีอะไรเลย จูสีก็รู้ว่าแกไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินเดือนที่แกจะทำงานแต่ละเดือนน่ะ ไม่น่าเชื่อว่าสิบกว่าปีเนี่ยสิบสี่ปีเนี่ย แกสร้างไว้ให้อ่ะมันมันเยอะมากๆเลยอ่ะอืม จูสีก็เลยว่าโอเคถ้าเป็นอย่างเงี้ยฉันไม่ฉี่ใส่กระดูกเธอแล้ว ฉันก็จะ อืม ไม่แต่งงานใหม่ด้วย รับประกันฉันไม่เอาอะไรมาผูกห่วงคอถ้าเธอตายอะไรเงี้ย
อันนี้ขึ้นแล้วเนี่ยเราตอบแบบเนี้ย ตอน
ส่วนถ้าตัวสีตายอ่ะเธอก็ต้องทำงานงกๆแล้วก็
แต่กี้ซาวดอลแม่นบ่
แม่
เออ
ขามันขึ้นสูงแล้ว
อาจจะแต่งงานใหม่ไม่มีใครมาหาข้าวเธอกินก็แต่งก็แต่งก็